สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
รายงานข่าวจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ DSI ได้เดินทางไปที่ศาลอาญาเพื่อขอให้ศาลออกหมายจับนายวรรณรัตน์ผู้ต้องหาในคดีทุจริตในบริษัท STARK Corporation จำกัดหรือ STARK ที่ไม่เข้ามาฟังคำสั่งของพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ1เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดศาลอาญาได้อนุมัติออกหมายจับนายวรรณรัตน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะนี้ทาง DSI อยู่ระหว่างดำเนินการตามหมายจับ ล่าสุดมีรายงานว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้เข้าควบคุมตัวนายวรรณรัตน์ระหว่างรักษาโรคหัวใจด้วยการทำบอลลูนอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพในลักษณะเฝ้าคุมตัวดูความเคลื่อนไหวป้องกันการหลบหนี เมื่อนายวรรณรัตน์รักษาหายแล้วก็จะนำตัวส่งพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษยื่นฟ้องต่อศาลอาญาซึ่งทางอัยการสำนักงานคดีพิเศษมีการร่างฟ้องรอไว้แล้วเหลือเพียงนำตัวมาฟ้อง เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายวรรณรัตน์ได้ประสานผ่านทนายความขอเลื่อนเข้าพบพนักงานอัยการโดยให้เหตุผลว่ามีอาการเจ็บป่วยกระทันหันทางสำนักงานอัยการคดีพิเศษ1จึงมีหนังสือด่วนถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษติดตามตัวนายวรรณรัตน์มารับฟังคำสั่งฟ้อง หนังสือด่วนที่สุดระบุว่าพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ1ได้พิจารณาสำนวนคดีดังกล่าวแล้วมีคำสั่งฟ้องนายวรรณรัตน์ผู้ต้องหาที่2ในความผิดฐานเป็นกรรมการหรือผู้บริหารบริษัทกระทำโดยทุจริตไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบไม่มีความระมัดระวังและความซื่อสัตย์สุจริตตามมาตรา 89/7 จนเป็นเหตุให้บริษัทได้รับความเสียหายหรือทำให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับผลประโยชน์จากการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวในการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการบริษัทย่อยและผู้บริหารบริษัทย่อยกรรมการผู้จัดการหรือบุคคลใดซึ่งรับผิดชอบในการดำเนินงานของนิติบุคคลตามพรบนี้โดยทุจริต สำหรับคดีทุจริตใน STARK พนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องผู้ต้องหาในคดีทุจริต STARK ไปแล้ว 7 ราย ล่าสุดเมื่อวานนี้ 9 กุมภาพันธ์ ได้ยื่นฟ้องต่อศาลเพิ่มเติมอีก 2 ราย